ฉันชื่อสาจ้ะ ฉันอยากจะรำละครด้วย
ฮะ ลำเป็นหรือ
ฉันเคยรำมาจ้ะ
หน้าตาก็สะสวยนะ แต่จะลำเป็นหรือเปล่า
ฉันว่านะเรื่องแก้วหน้าม้าเนี่ยก็ดีนะสนุกมากเลยไอ้ชัยเชษฐ์ก็ดี
ดีจริงๆของมัน
น่าจะเล่นเนอะ
เมื่อก่อนเนี่ยนะนางชวีลูกสาวตะพันน่ะมันเป็นนางเอก แล้วมันเล่นเป็นแก้วหน้าม้าอู้ดีดีพอดีมันเป็นฝีในท้องตายซะก่อนโอ้ยเลยอดดูกันเลยเสียดาย
สงสารจังเลยอ่ะ
โอ้ยเนี่ยมึงยังเล่นกันไม่แล้วอีกเหรออีโมลาหน้าดำเป็นจระกายเงี้ยพวกมึงจะแย่งกันไปทำไม
อะไรป้า ฉันไม่สวยตรงไหนฮะฉันสวยจะตายเดี๋ยวดูอะไรนะนี่แย่งสิแย่งสิแย่ง
มานี่เมียกูเว้ยไม่ให้มานี่ของกูมานี่กูไม่ให้มานี่
ไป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 
น้าพันน้าพันจ้ะอย่าเพิ่งกลับจ้ะ ฉันไหว้จ้ะ น้าเป็นเจ้าของคณะใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 หนูมีธุระอะไรเหรอจ๊ะ
คือ ฉันชื่อสาจ้ะ ฉันอยากจะรำละครด้วย
ฮะ ลำเป็นหรือ
ฉันเคยรำมาจ้ะ
หน้าตาก็สะสวยนะ แต่จะลำเป็นหรือเปล่า
นี่นะพันจะรับใครอ่ะก็ดูดูหน่อยนะว่าลำเป็นหรือเปล่า
จะลำเป็นหรือเปล่า
เมื่อเอ่ยเอ่ยเมื่อนั้น เอ่ยรจนานารีเอ่ยมีศักดิ์ เทพไทยอุปถัมภ์ เอ่ย นำชัก เอ่ยนงลักดู งอ เอ่ยจะจงเอ่ย
พอใช้ได้ไหมจ๊ะ
ผ่านมา ผ่านไป หรือหัวใจไม่เคย หยุดพัก สอหาเรื่อยมาความรักรัก ได้ประจักษ์แล้วเลยพ้นไป